ถามสุดซอย
เจ้าของร้านอะไหล่สาว ซวย ชีวิตพัง ติดคุกฟรีสองปี ตำรวจจับมีเอี่ยวค้ายา ยกฟ้อง ทรัพย์สินกลับไม่ได้คืน วันนี้ถามสุดซอยพบกับพิธีกรคนสวย ธัญญาธัญเรศค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีน่าในรายการถามสุดซอยนะคะ ต้นซอยกลางซอยเราไม่ถามแต่เราจะถามสุดซอยค่ะ วันนี้เรามาส่งท้ายปีนะคะ กันด้วยเรื่องราวของผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ที่ติดคุกนานถึง สอง ปีในคดีค้ายาเสพติด แต่จริง ๆ แล้วเธอไม่ได้ทำค่ะ เรื่องราวเป็นยังไง มาคุยกับเธอเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับคุณสุกัญญาหรือว่าคุณจอยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจอยติดคุก
ค่ะ
สอง ปีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับคดีค้ายา
สองปี ค้ายาค่ะ
จริง ๆ ราคาไหมคะ
ไม่ได้ค้าค่ะ
แล้วไปติดได้ยังไงอ่ะ
อ่าเป็นแม่ค้าค่ะขายของค่ะ
ค่ะ ขายอะไรคะ
แล้วก็ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ตลาดทรัพย์เจริญค่ะ
ค่ะ
ค่ะขายปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
คือขายมาเป็น ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีอะไหล่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วมาเจอเรื่องราวอันนี้ตอนปีที่เท่าไหร่คะ
อ่าฮะ อ่าสอง เข้าปีที่สามปีเนี้ยค่ะเพราะว่าติดคุกสองปีแล้วออกมาเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วเราขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดได้ยังไงคะ
ก็มีน้องคนหนึ่งเขามาซื้ออะไหล่เพื่อจะไปขายเปิดร้าน
ค่ะ
ค่ะเราก็รับเงินจากน้องเขา โดยที่ว่าเขาว่าจ่ายมาเราเป็นแม่ค้าเรารับ เขาโอนมาเราก็จบอะค่ะก็คืออย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งก็ตำรวจมาจับ
ค่ะ
ว่าเราร่วมกันค้ายาเสพติดกับ กับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักอะค่ะ
แล้วเขาโอนมาเท่าไหร่คะ
อ่าเป็นหลายๆยอดค่ะเขาเปิดร้านเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขามีงบสี่แสนกว่าตกลงว่าจะซื้อขายเป็นเงินสดค่ะ
เดี๋ยวนะคะคือเขามีงบ
แต่พออือหือ
สี่แสน บาท
ใช่ค่ะ
ในการที่เขาจะมาซื้ออะไหล่จากคุณจอย
ใช่
เขาจะเอาไปเปิดร้านของเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
ร้านไม่ไกลกันนะคะแค่ถัดไปล็อกเดียวเองค่ะ
ก็คือเปิดใกล้กันเลยแล้วทำไมตอนนั้นถึงยอมอะคะ
ใช่ค่ะ ก็น้องเขาบอกว่าอยากอยากอยากขายอยากเจริญเติบโตเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้มันมันจะไม่กลายเป็นคู่แข่งกันเหรอคะ
ไม่ค่ะในเวิร์กนั้นเป็นตลาดอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั้งเวิร์กเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็เราเราก็เลยขายให้เขา
ขายให้เขาค่ะ
แล้วเขาไปขายต่อ บวกกำไรเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าเขา จอยจะบวกเขาห้าบาทสิบบาทในราคาทุนของจอยจอยจะบวกเขานิดหน่อยเพราะว่าเราเคยรู้จักกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็ไปขายแล้วบวกของเขาเอง
ไปขายหน้าร้านใช่ค่ะ
ค่ะเริ่มต้นที่โอเคเขาบอกเขามีเงิน สี่แสน บาท
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจอยทำไงต่อ
จอยก็บอกว่าอ่ะถ้ามีงบเท่านี้แต่แต่จอยขอซื้อขายเป็นเงินสดนะเพราะว่าเราบวกกำไรเขานิดหน่อยเองค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเอาไปก็ ไม่จ่ายบ้างจ่ายล่าช้าบ้างทวงทีให้ที ทวงทีไม่รับโทรศัพท์หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วคุณจอยคือยังไงคะคือเขามารับของไปแล้วเขาไม่ต้องจ่ายเงินตอนที่เขาเอาของไปเหรอคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจ่ายเลยแล้วร้านเขาถัดไปอีกไม่กี่ล้อเองค่ะ
ค่ะ
จัดร้านให้หนูหน่อยจอยอะรับเปิดร้านด้วย คุณมีต้นทุนเท่าไหร่คุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
อืม
มาซื้อของจอยจอยก็ไปเปิดให้อยู่คูบอลจอยก็ไปเปิด
ค่ะ
ค่ะแต่นี้เห็นอยู่ใกล้ๆก็เอาของเราเนี่ยค่ะไปจัดของ คือเช็คเช็คเช็คน้องเช็คเราเช็คเข้าจัดร้านเลยจัดให้เขาจัดเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวมาเปิดแล้วก็
อือฮึ
สรุปว่าก็ไม่ให้เงินตามตามที่คุยไว้เลยค่ะ
ไม่ได้จ่ายเลยแล้วอย่างนี้เราไปยึด
ไม่ได้จ่ายจนเราทวงถาม
เราไปยึดของเลยได้ไหมอ่ะ
ก็มีกุญแจค่ะกุญแจของเขา คล้องอยู่ถ้าเราไปตัดมันก็มันก็ผิดค่ะมันไม่ใช่ร้านเรา
ก็คือเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดขายของเหรอคะ
บางทีให้ลูกน้องมาเปิดค่ะซึ่งเราเราไม่รู้จักใช่ค่ะ
ตัวเขาไม่อยู่ ค่ะแล้ว
ก็ทวงไปเรื่อยๆทวงไปได้ วันนี้อย่างน้อยวันนี้ต้องได้แปดหมื่นตามบินนี้เขาก็โอนเข้า พอโอนเข้าเราก็เออเงินเข้าแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทวงใหม่ใช่สบายใจจบแค่ตรงนั้นแล้วค่ะพอแล้ว
สบายใจละเงินเข้า ค่ะ ค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้ครบสี่แสน
ใช่ จนจนมีเรื่องยังไม่ครบเลยค่ะ
แล้วความถี่ในการที่เขาเอาเงินโอนเข้าบัญชีคุณจอยล่ะคะถี่ขนาดไหน
ทั้งหมดที่ขึ้นศาลตอนนั้น น่าจะอยู่ประมาณ แปด สิบกว่าครั้งอะค่ะแปดถึงสิบกว่าครั้งได้
ซึ่งยอดก็จะอยู่หลักหมื่น
หลักหมื่นค่ะ
แต่ไม่ถึงสี่แสน
สามหมื่น ไม่ถึงค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดที่โอนมาใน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 ที่ อ่าประมาณสองแสนกว่าเองค่ะ
ค่ะ สองแสนกว่าที่ได้เงินคืน
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณจอย ต้องมาซวยเพราะเรื่องนี้
อะไรที่ทำให้จอยซวยเพราะเรื่องนี้เพราะว่า
ใช่
น้องสองคนสามีภรรยาเนี่ยที่เปิดร้านเนี่ยค่ะ เขาว่าให้ลูกน้องเขาโอนเข้าบัญชีจอย
อืม
แล้วตำรวจเนี่ยจับยากับน้องน้องลูกน้องเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเม็ด
เป็นยาอะไรคะ
เป็นยาบ้าค่ะ
ยาบ้า
สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเม็ด
ก็คือ สองผัวเมียคู่นี้ที่มาซื้ออะไรจากคุณจอยค้ายา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตำรวจก็คือจับเขาสองคน
จับน้องผู้ชายคนนี้ก่อนค่ะที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อจับลูกน้องก่อน
ใช่ค่ะจับลูกน้องปุ๊บ
ค่ะ
ดูดูใน มือถือของน้องคนนั้น ว่าได้โอนเงินให้ใครบ้างใครนี่บ้าง
ค่ะ
ก็วนมาวันนั้นวันที่สามสิบกันยาที่น้องคนนั้นโดนจับ มีชื่อจอย เป็นเป็นแบบว่าโอนเงินให้คนนี้
ค่ะ อือฮึ
โอนเงินให้สุกัญญาเนี่ยค่ะ
ก็คือ
ตำรวจอือหือ
มีชื่อของคุณจอยที่ได้รับการโอนเงิน
ใช่ค่ะในในมือถือเขา
ก็เลยทำให้ตำรวจบุกมาที่
สงสัยก่อนค่ะ
สงสัยคุณจอย
ค่ะแล้วก็เริ่มจากวันนั้นก็เขาก็ยังไงก็ไม่รู้จนจนมาถึงจับจอยอะค่ะ
เขามาจับยังไงคะ
ก็บุกขึ้นมาที่บ้านเลยค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือก็ ช่วงประมาณใกล้เช้าแล้วค่ะจะหกโมงเช้าก็ได้ยินเสียงปึ้งปังปึ้งปังปังอยู่ข้างล่างซึ่งจอยนอนอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ค่ะ
แล้วก็ พอเสียงปึ้งปังก็เพื่อนก็บอกว่าจอยจอยเนี่ยเหมือนมีคนมาอะไรเงี้ยก็ตื่นกันก็มองมองลงไปก็ เหมือนคนจะปีนปีนเข้าบ้านนะคะแต่แต่ที่เราตกใจคือมีปืน
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่า
แล้วตอนตอนแรกเราคิดไหมว่าว่าเป็นผู้ร้ายเป็นคนร้ายจะมาปล้นหรือเปล่า
เพื่อนบอกว่าน่าจะเป็นตำรวจเพราะว่าเห็นเสื้อเหมือนเหมือนเหมือนตำรวจอะค่ะ
ค่ะแล้วมีหมายจับมาด้วยไหมคะ
วันนั้นไม่เห็นอะไรเลยค่ะมันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ดุแบบเร่งปุ๊บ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 ปั๊บ พอเขาถามว่าใครชื่อจอยสุกัญญาหนูก็บอกว่าหนูเอง งั้นงั้นหนูไปสอนอกับพี่เลยหนูก็เอากุญแจรถเนี่ย ก็ให้เขาไปแล้วหนูก็ไปไปรอที่สอนอ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นเราเพิ่งตื่นเราได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้มันเรียบร้อยไหมอะคะ
หนูอ่าเป็นคนนอนไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าค่ะเรื่องจริงแล้วก็วันนั้นตำรวจน่าจะพี่เขาบอกไปใส่เสื้อผ้าก่อน เขาก็ปิดประตูเข้ามาอีกทีบอกไปใส่เสื้อผ้าก่อน
คือเขาบุกเข้ามาขณะที่เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
เป็นคนแบบว่าใส่น้อยอะค่ะแบบใส่ผ้าห่มก็นอนกับเพื่อนผู้หญิงก็เราก็ห่มผ้าธรรมดา
ค่ะอาจจะ อาจจะมีแค่กางเกงในเสื้อในอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่ะพอไปใส่เสื้อผ้าเสร็จก็ต้องไปที่สอนอ
ก็ไปไปสอนอค่ะ
แล้วตอนแรกเราคิดไหมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมทำไมฉันต้องมาโดนอย่างนี้
ก็คิดว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ก็ไปก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่เขาเข้าใจกันก็คงได้กลับบ้าน
ก็พร้อมไป ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอไปถึงสอนอ
ไปถึงสอนอก็ใครเอ่อไปนั่งไปนั่งอยู่ตั้งแต่เช้าจนช่วงประมาณหกโมงเย็น
อืม
สองสองสามีภรรยานี้เข้ามา แล้วก็มีเพื่อนของสองสามีภรรยาเนี่ยเข้ามาอีกทั้งหมดวันนั้นน่ะก็คือสี่คนนี้โดนใส่กุญแจมือ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณจอยเองโดนไหมคะ
ค่ะ จอยไม่ได้ใส่กุญแจมือค่ะ
แล้วตอนที่เราไปถึงตอนตอนตอนถึงที่สอนอะเราได้ถามตำรวจไหมว่าเราโดนเรื่องอะไร
ยังไม่ได้ถามค่ะ
ที่อยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็นก็คือไม่รู้เลย
เขาบอกให้รอก่อนรอก่อน
แล้วแล้วตำรวจคุยอะไรด้วยอะคะ
ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรเขาเขาก็เดินไปเดินมาอะไรเขาบอกรอก่อนรอก่อน
ค่ะ
รอก่อนรอจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
อ่ะพอถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นอีก
ก็สองสองสองแฟนเนี้ยเขามาแล้วก็พร้อมเพื่อนเขาเข้ามาก็เห็นใส่กุญแจมือเข้ามาแล้วก็นั่งอยู่ที่สอนอ
เราเอะใจไหมคะว่าเอ๊ะสองคนนี้ที่คืนเงินเราไม่ครบโดนตำรวจจับเรื่องอะไร
ก็เขาตำรวจบอกว่าตอนตอนที่ก่อนน้องคนนี้เข้ามา พอเปิดประตูเข้ามาเหมือนเป็นเป็นห้องข้างล่างเขาอะค่ะพอเปิดประตูเข้ามาเขาก็บอกว่า อ่า เนี่ยตบไปเลย ให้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 เราอะตบน้องผู้ชายคนนี้
ให้ตบทำไมอะคะ
จอยก็ถามว่าเอาพี่หนูจะไปตบเขาได้ไงอะไรเงี้ยบอกตบมันเลยมันทำให้เราเดือดร้อนนะ
อืม
หนูก็บอกไม่ตบหรอกค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะก็ไม่
อันตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นแค่แค่เรื่องเงินไหมคะที่เขาไม่คืนเรา
ยังไม่เข้าใจว่าไปเกี่ยวอะไรคือคือเป็นแม่ค้ารับเงินยังไม่ไม่มีส่วนเข้าใจว่าว่าเราผิดอะไร
คือไม่ไม่มีความรู้
แต่ก็คงให้รอฟังเรื่องอะไร
ไม่รู้เรื่องยาเสพติดเลยตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าว่าเขาจะแบบว่า
แล้ว
คิดว่าเราค้า สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เม็ดนี่เป็นยาของเรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอะไรเกิดขึ้นอีกอะคะ
ก็พอนั่งไปนั่งไปเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปเซ็นชื่อนะ ใครเซ็นก่อนก็ได้กลับก่อนหนูก็เซ็น เซ็นก็ก็ก็เข้าคุกติดอยู่ห้องขังข้างบนก่อนค่ะก่อนที่จะส่งไปคุกจริง
แล้วไม่งงเหรอคะอ้าวไหนบอกเลยกลับบ้าน
ก็งงแต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรใครฟังไม่มีใครฟังเราอยู่แล้วค่ะ ถึงเวลานั้น จะเรียกใครดีไม่มีใครเขามาฟังแล้วค่ะ
แล้วตอนนั้นเราได้อ่านไหมคะว่าเราเซ็นอะไรบ้าง
ไม่ได้อ่านค่ะ
แล้วแล้วทุกวันนี้รู้รู้ไหมคะว่าเราเซ็นอะไรไป
รู้แล้วค่ะ
เซ็นอะไรคะ
รู้ตอนที่ไปติดคุกแล้วค่ะ จะมีเจ้าพนักงานไปทำสำนวนที่คุก
ค่ะ
ค่ะเขาพิมพ์สำนวนเสร็จเขาก็ให้เรารับฟังว่า สิ่งที่เราโดนเข้ามาเนี่ยคือเราเนี่ยนางสาวจอยสุกัญญาเนี่ย ได้ค้ายาบ้าจำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เม็ด
ค่ะ
ให้กับนายคนเนี้ย
อือฮึ
ค่ะ เราถึงได้เข้ามาติด
แล้วเราได้ได้ทักท้วงไหมคะว่าฉันไม่ได้ขาย
พูดค่ะ พูดจน จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดไม่มีใครฟังเราหรอกค่ะ
แล้วเข้าไปอยู่ในคุก
ค่ะ
แล้วทนายล่ะคะ
ทนายมาตีเยี่ยมหลังจากหลังจากเราเข้าไปติดแล้วค่ะ
ติดนานไหมคะกว่าจะเจอทนาย
เข้าวันวันที่สามค่ะเจอทนาย
แสดงว่าครั้งแรกที่เซ็นนี่คือเซ็นรับสารภาพหรือเปล่าคะ
เขาบอกว่าไม่ได้เซ็นรับสารภาพค่ะเซ็นแค่ว่ารับฟังข้อกล่าวหา ค่ะ
แล้วมันมีผลที่ทำให้เราติดคุกวันนั้นไหมคะ กับการที่เราเซ็นโดยที่เราไม่ได้อ่านน่ะ
คือ อ่านหรือไม่อ่าน ยังไงก็ต้องเซ็นค่ะ
อืม
ค่ะทาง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 ศาล ทางพอเข้ามาเข้ามาติดคุกแล้วเนี่ยค่ะ หนูบอกว่าตอนตอนแรกหนูบอกว่าไม่เซ็นดีกว่ารอพี่ทนายเพราะหนูไม่รู้ว่า มันไม่ใช่ใบเดียวแล้ว แล้วการอ่านของเขาว่าเขาต้องพิมพ์เสร็จแล้วก็ส่งมาข้างในแดนเพื่อเราอ่านแล้วจะต้องรีบอ่านเพื่อเอาเอกสารชิ้นนี้ตีกลับไปให้ตำรวจเอาไป
ค่ะ
มันไม่ได้มีเวลาอ่านถึงขนาดนั้นนะคะที่ที่แล้ว
ค่ะ
ชีวิตเรามันก็ มันน้ำตาก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วตอนที่เขาเอาเราเข้าคุกอะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ พอปิดประตูคุกปุ๊บนี่แบบ มันใจคิดว่าฝันค่ะ
มันมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราเคยพบเจอเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอด้วยถูกต้องไหมคะ
ไม่คิดว่าจะต้องมี มีชีวิตอยู่ในนั้นค่ะ
เราได้คิดไหมคะว่า วันนั้นที่เราก้าวเข้าไปอะจะอยู่ในนั้นสองปี
ไม่คิดค่ะ ไม่คิดแล้วก็ คิดว่า เฮ้ยประกันตัวไม่ทันหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวก็ได้กลับไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
ทำไมถึงได้อยู่ในนั้นถึงสองปีทั้งๆที่เราไม่ได้ทำ
ค่ะมีแต่คนพูดแบบนี้ค่ะถ้าถ้าไม่มีมูล คงไม่ไม่โดนเข้ามา คนในนั้นเขาชอบพูดกันค่ะ
ถ้าไม่มีมูล
อ่าถ้าไม่ได้ทำยาจริงใครก็จะจับมา
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราเราเคยเอ่อได้ได้สืบหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมคะว่าทำไมเขาถึงคิดว่าเราค้ายา
สืบค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็เข้าไปก็เจอเจอแฟนของน้องผู้ชายที่ที่มีการโอนเงินให้ให้จอยอะค่ะ
ค่ะ
ไปเจอเขา พอไปเจอเขาเขาก็บอกว่ามีวันหนึ่งเขาบอกว่า อ่าพี่พี่จอยเนี่ยแฟนหนูเขียนจดหมายมาแฟนเขาก็คือคนที่โอนเงินมาให้จอยที่เป็นลูกน้องของสองสองสามีภรรยานี่ก็ในข้อความจดหมายก็เออได้ข่าวว่าคนชื่อจอยสุกัญญาเขาโดนมาแล้วใช่เปล่า
ค่ะ ค่ะ
ฝาก ฝากขอโทษเขาด้วยนะ
อืม
เมย์รู้ใช่ไหมวันนั้นถ้าถ้าหนุ่ยไม่ทำแบบนี้ เขาจะจับแม่หนุ่ย นี่คือคำพูดของผู้ชายคนนั้นค่ะ
แสดงว่าเขาตั้งใจ
ตั้งใจค่ะ
ที่จะให้เป็นคุณจอย
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยวางแผนที่จะมาซื้อของแล้วก็เปิดร้านแล้วก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีคุณจอยอย่างนี้ไหมคะ
อ่า ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าน้องสองน้องพวกนี้เขาตั้งใจหรือเปล่า แต่น้องผู้ชายคนนี้บอกว่าโดนบังคับ ให้เป็นชื่อจอยสุกัญญาสุกุโลเพื่อ จะให้รับหน้าที่การโอนเงิน เป็นแบบว่าเหมือนเบื้องหลังการค้ายาเป็นตัวจ่ายยาค่ะ
อ้าวแล้วแบบนี้มันมันไม่ต้องหาหลักฐานเหรอว่าเรา
ทนายหนูก็ถามค่ะวันที่เบิกเบิกความ ทนายบอกว่าได้ซักประวัติได้ได้ได้สืบประวัติเขาบ้างหรือเปล่าว่าเขาทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรเขาเป็นยังไงอยู่ยังไงมา
ค่ะ
ค่ะเขาบอกไม่ได้ไม่ไม่เคยไปดูประวัติเลย
อ่ะโอเคเรื่องราวมันยังมีอะไรอีกเยอะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาคุยคุณจอยกันต่อค่ะ
ค่ะ
ถามสุดซอย